กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
10 อันดับยอดสัตว์อันตรายสำหรับมนุษย์ จัดโดยวารสาร Live Life นิตยสารด้านวิทยาศาสตร์และวิทยาการ อันดับที่ 10 วัวพันธุ์แอฟริกา ถ้ามันเจอผู้ลุกลานก่อน ก็จะพุ่งจะชาร์จก่อนทันที เอาแค่ว่ามันมีน้ำหนักตัวถึง 1,500 ปอนด์และมีเขาแหลม1คู่ ถ้าเจอแค่ตัวเดียวอาจเคราะห์ดีรอดชีวิตได้ แต่ถ้าโชคร้ายมันกรูเข้ามาเป็นฝูงแล้ว รับรองว่าจะโดนเหยียบขย่ำร่างจนเละเท่านั้นเอง อันดับที่ 9 หมีขั้วโลก จริงๆแล้วมันอาจจะดูน่ารักถ้าอยู่ในสวนสัตว์ แต่ในป่าหรือในขั้วโลก ถือว่าอันตรายสุดๆ เพราะมันสามารถพุ่งเข้าชนเราก่อนจะใช้อุ้งเท้าตบ อันดับที่ 8 ช้างแอฟริกาดัมโบ แม้ใครจะคิดว่าช้างเป็นมิตรกับมนุษย์ก็ตาม แต่เจ้าพันธุ์ดัมโบ้นี้ เขาว่ามันดุร้ายอันตรายใช่ย่อย ปีหนึ่งมีคนตายเพราะเจ้าช้างพันธุ์นี้กว่า 500 คนทั่วโลก เพราะมันมีน้ำหนักถึง 16,000 ปอนด์ เรียกว่ามันเป็นสัตว์ที่หนักที่สุดได้เลย อันดับที่ 7 จระเข้น้ำเค็ม อันตรายแน่ๆล่ะ ถ้าไปแช่น้ำในทะเลสาบอยู่นานๆ เพราะมันชอบซ่อนอยู่ในหนองน้ำ คอยเหยื่อที่ผ่านมาก่อนจะตะปบลากลงน้ำ ก่อนจะขย้ำคุณ จนใครก็จำสภาพไม่ได้ กลายเป็นศพเท่านั้นเอง อันดับที่ 6 สิงโตแอฟริกา ถือว่าเป็นสุดยอดของนักล่าของสัตว์บก เพราะทั้งใหญ่โตว่องไวฟันก็คมกริบ ว่ากันว่าแค่แมวตัวใหญ่ก็เกือบจะเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบได้เหมือนสิงโตเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ฉลามขาว อันตรายสุดๆ ถ้าเผชิญหน้ากับมัน คุณมีสิทธิ์จะโดนเขี้ยวฉลามที่ว่ากันว่ามีถึง 3,000 ซี่ ขย้ำจนเหลือแต่กระดูก หากไปเที่ยวว่ายน้ำในทะเล และเปิดโอกาสให้มันได้กลิ่นเลือดแล้วก็นะ อันดับที่ 4 แมงกระพรุนออสเตรเลีย พิษของมันถือว่าอันตรายสุดๆ โดยหนวดที่มีจำนวนมาก ยาวกว่า 15 ฟุต เชื่อไหมว่าหนวดแต่ละเส้นสามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้กว่า 60 คน อันดับที่ 3 งูเห่าเอเชีย แม้ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีพิษ แต่จริงๆแล้วมันนี่แหละอันตรายกว่างูสายพันธุ์อื่น โดยสถิติคนถูกงูกัดตาย 50,000 คนต่อปี ก็ถือว่าอันตรายสำหรับมนุษย์แล้ว อันดับที่ 2 กบพิษพันดาว เจ้ากบที่เห็นเนี่ยไม่เหมาะสำหรับไปจูบมันแน่ๆ ก็เพราะว่ามันสามารถผลิตสารพิษร้ายแรง เพื่อใช้ป้องกันอันตรายจากการถูกคุกคามของสัตว์อื่นๆ เขาบอกกันว่ากบประเภทนี้แค่ตัวเดียวมีพิษขนาดทำให้คนตายได้ถึง 10 คน อันดับที่ 1 ยุง บางชนิดก็แค่กัดเจ็บๆ แต่บางชนิดนี่แหละร้ายกาจต้องพยายามเลี่ยงเอาไว้ เพราะมันสามารถเป็นพาหะนำโรคร้ายสู่มนุษย์ ซึ่งปีปีหนึ่ง ยุงได้ฆ่าชีวิตประชากรโลกกว่า 2 ล้านคนเลยทีเดียว ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปวิดีโอชิ้นนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ขอบคุณครับ